No, they open at 6.
สวัสดีค่ะ ในขากลับนะคะ เรามาแวะที่ อันนี้เป็นปราสาทบนเขานะคะ อยู่บนโคเปอร์ ไม่รู้เรียกอะไร มากับลุง เดี๋ยวไปดูชื่อนะคะว่ามันคืออะไร วันนี้มีไก่ มีไก่ เดี๋ยวนะจ๊ะจะไปดูว่ามันคือชื่ออะไร บอกมาเถือก เราจะเห็นวิวของเมืองโคเปอร์ เมืองโคเปอร์เป็นเมืองท่าค่ะ เมืองท่าก็คือสินค้าเข้ามาที่นี่ เหมือนเนเธอร์แลนด์ แต่ถ้าเข้าท่าเรือสินค้ามันจะไอ้นี่ ชื่อนี้นะคะ อ่านมาอย่างนี้ Glass Socerb อะไรไม่รู้เมสตานาออฟชินาเขามาที่นี่ อ่านมาออกเดี๋ยวพี่น้องจ้าอ้อนมีภาษาอังกฤษด้วย อ่านเอาเอง เราจะเห็นวิวกว้างๆของเมืองโคเปอร์เลย นี่คือปราสาท ชื่ออันนี้ ชื่ออะไรนะ ไม่ค่อยเป็น professional เท่าไหร่ อันนี้คือไก่ของเรา
Comunque le tre parti no, perché è in mezzo di quelle due dell'autostrada, quella che
ไกลนะวีแต่นั่งเรือมันใกล้ไกล
Cosina,
ใกล้ตาไกลตีน
la va a Capodistria, perché de Cosina
เทรเตที่เคยไป
โอ้ยพูดไทย เจ็บปกลิ้นน่ะ พูดค่ะฮาซิแนมเห็นเมืองโคเปิดด้วยจ้ะไอเสาสูงๆที่เราไปเปิดกิจการนวดกันมา ฝั่งนี้จะเป็นอิตาลีถึงชายแดนอิตาลีแล้วจ้ะ Socerb Socerb Church นี่นะคะ จะพาไปหาเห็ด เก็บเห็ดไม่ใช่ เราจะพาไปตามเพื่อนดูเพื่อนๆของเรา เรามีไก่จ้า Socerb อันมา Socerb เป็นปราสาทเก่าแก่ อยู่บนภูเขาสูง ที่เราเห็นนะไม่ใช่สโลวีเนียนะคะ นั่นคืออิตาลี ในส่วนของอิตาลี นี่ค่ะไก่สาวของเรา อันนี้ไก่สาวของเรา อันนั้นนักท่องเที่ยวมาจากญี่ปุ่นค่ะ
เอาเต็มปราสาทเลยนะ แต่พี่จะเห็นพี่ตัวนิดเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไร พี่เป็นวิว
พี่เป็นวิว <laughs> extra extra
มีตัวประกอบสองตัว
เอาถ้า
มีตัวประกอบเสือกมาสองตัว
ถ้า YouTube อะไรนะ ถ้า YouTube ยอดวิวถึง 3 ล้านน่ะอย่ามาฟ้องกันนะ
เดี๋ยวพี่จะยืนมุมที่ผู้ชายยืนแล้วแบบ
อ่าฮะได้ได้ได้
ให้ติด
อิตาลีนะคะ เวนิสใช่ไหมหรือเมืองอะไรวะเวนิสเตเต
เทรเต
เทรเตแล้วข้ามไปก็ถึงเป็นไอ้นี่เหรอ
พี่ยืมกล้องยืมโทรศัพท์แล้วพี่ทำว่าพี่ถ่ายรูปแล้วก็ให้พี่ถ่ายรูปพี่เลย
ฮะ Can go up? Can go up or not? They open? No?
No, it's closed.
ข้างบนค่ะ
เดินก่อนก็ได้
ส่วนมากอะนี่ ป้ายเก่ามากเลยเขาบอกว่า restorant จีน่า Socerb มันมีร้านอาหารด้วยแต่วันนี้ปิดค่ะ เราไม่ได้ It's closed, yeah. จริงๆ มีร้านอาหารด้วยแต่เขาปิด สองสาว คนหนึ่งมาจากคัมพูเดียและคนหนึ่งมาจากจัปปนชกา ดูจากหมวก สังเกตจากหมวก คนมาจากจัปปนชกา ตอนว่ายน้ำเหลืออย่างเดียวเดี๋ยวจะใส่ swimming suit ที่ปิดทั้งคอและขา มุมนี้ไม่มีอะไร นี่นะคะ ดูสิ เขาจะให้ได้เนาะพี่น้องเนาะแบกอิฐขึ้นไปไหมจริงไม่ได้ชอบเที่ยวธรรมชาตินะร้อน
น่าจะเป็นทำทางเข้าขึ้นไปถ่ายรูปเนาะ
So
And here is one beautiful ฝรั่ง.
Oh, here is one beautiful ฝรั่ง Hello ฝรั่ง ฝรั่ง where you from? นี่นะคะ ฝั่งนี้คืออิตาลีนี่เป็นอันนั้นร้านอาหารปิดแล้ว
ลุกมาสามคนเร็วตรงนี้สวยอย่างนี้เมื่อกี้นั่ง
เหย้าเบิดกว่าสิฮอดบ้านฮ้อนแดด
ลุกได้ไหม